สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุนัขค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าหนาวโรคหนึ่งนะคะที่มากับสุนัขนะคะ โดยเฉพาะน้องหมาสูงวัยนะคะ จะเห็นว่าเขาเดินไม่ค่อยได้นะ ช่วงนี้นะคะคือโรคข้อเขากำเริบนะคะ และบางคนถึงขนาดอาการนะคะ ที่เขาเรียกว่าเดินไม่ได้เลยก็ว่าได้นะคะ และช่วงนี้จะออกกำลังกายไม่ค่อยได้นะคะ วันนี้นะคะคุณแม่มาชวนนะคะ ออกกำลังกายขาให้น้องหมากันแบบง่าย ๆนะคะ เพื่อลดการอักเสบนะคะ แล้วก็ปวดในข้อของสุนัขกันนะคะ ซึ่งนะคะนอกจากยาที่เราใช้ทานแล้วนะคะ วิตามินเสริมแล้วนะคะ ต้องช่วยตัวนี้ด้วย และที่สำคัญนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เน้นย้ำต้องใส่เสื้อให้สุนัขนะคะ และที่สำคัญนะคะอีกอย่างหนึ่งน้องหมาที่มีขนอยู่นะคะ ที่ให้ความอบอุ่น ไม่ควรตัดขนในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกายภาพกันเลยนะคะ เพื่อช่วยน้องหมาสูงวัยกันค่ะ ง่ายๆนะคะ ข้อที่1นะคะ นี่คือข้อที่1เราก็คือนวดใต้อุ้งเท้าก่อนนะคะ ควรทำนะคะวันละประมาณ3ครั้งนะคะ เพื่อบรรเทาอาการปวดในข้อของสุนัขนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้จะกำเริบเยอะนะคะ น้องหมาที่มีอายุเยอะนะคะ อย่างพี่แสบเนี่ยอายุเยอะแล้วนะเขาจะเห็นชัดเลยนะ เดินไม่ค่อยไหวนะคะแต่พี่แสบก็โอเค ช่วงนี้แข็งแรงนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงพี่แสบแค่ช่วงนี้คือจะนอนเยอะขึ้นนิดนึงนี่นะนะคะ เรานวดนะคะ ปุ่มใต้เท้าทั้งหมดนะคะ ตรงนี้นะคะสัก10ครั้งถึง20ครั้งนะคะ แล้วมาดูข้อที่2กันค่ะ ข้อที่2นะคะ ขยับขึ้นขึ้นลงลงถ้าน้องหมาขยับเบาๆนะคะ ช้าๆประมาณ20ครั้งค่ะ นับกันไปเลยค่ะ ทำพร้อมกับคลิปวิดีโอนี้เลยก็ได้นะคะ คนที่มีน้องหมาอยู่นะคะ สามารถทำพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ใช้ความนุ่มนวลกับเขาหน่อยนึงแค่นั้นเองนะคะ เราก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดข้อได้ เหมือนเรานั่นแหละ พอยิ่งหนาวเราก็ปวดข้อนะคะ น้องหมาก็เหมือนเรา นะคะ เอาละค่ะ ข้อที่2กันนะคะ คุณพ่อจะเริ่มทำข้อที่2กันนะคะ พี่แสบสบายมากเห็นไหมนอนให้ทำคือเราทำเบามือเขาจะไม่เจ็บนะคะ แล้วก็เขาจะไม่ปวดเวลาลุกนะ เราเองอ่ะอายุเยอะๆมันก็จะปวด เพราะแม่ก็อายุเยอะเหมือนกันละ40นี้ก็เริ่มแล้วนะ บอกเลยนะคะ เอาละค่ะ ข้อที่3ค่ะปึ๊บนะคะ นี่เบาๆค่ะ เห็นไหม เขาจะไม่แสดงอาการปวดเลยหรือเจ็บเลยนะคะ ถ้าเขาเจ็บนะคะ หรือปวดเนี่ย เขาจะลุกขึ้นเราก็ต้องค่อยๆเบามือ ทำทุกอย่างเบามือที่สุด ให้เขาสบาย เหมือนเขาอยู่แบบสปาเลยประมาณนั้นนะคะ รักเขาก็ดูแลเขานะคะ ไม่ใช่ว่าเขาสูงวัยแล้วเอาเขาไปทิ้งนะ แม่เตือนเลยนะคะ คือเลี้ยงเราก็แล้วก็ตั้งแต่แรกก็ต้องเลี้ยงให้ดีนะคือเหมือนแม่กับพ่อเนี่ย คือคิดตอนแรกๆจะเอาลูกพี่แสบมาเลี้ยง แต่ก็คงไม่ไหวแล้ว เอาละค่ะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้าย เราจะยืดกล้ามเนื้อนิดนึง พอยืดนิดเดียว นิดเดียวนะคะ นี่แหละค่ะ แค่นี้เราจะช่วยบรรเทาอาการปวดข้อในหน้าหนาวได้แล้วนะคะ น้องหมาก็หลับสบายเห็นไหมคะพี่แสบหลับสบายมากๆทุกคนนะคะ ใครที่เป็นห่วงพี่แสบอยู่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนแรกๆเราก็คิดว่าจะเอาอีกหนึ่งตัวมาเลี้ยงก็คือลูกพี่แสบนะพุดเดิ้ลแต่เราก็ไม่เลี้ยงเพราะว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่มีเวลาเพียงพอที่จะดูแลเขานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับคนที่มีสุนัขสูงวัยนะเราอาจจะทำในช่วงที่เราดูหนังก็ได้นะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ยดูละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการเสริมรักในครอบครัวของเรากันนะดูนะ งอนแต่เราทำให้ทุกวันนะพร้อมกินอาหารเสริมนะคะอาหารเสริมเดี๋ยวคุณแม่จะเอาอีกยี่ห้อหนึ่งกำลังสั่งมานะคะร้อยเดียวเองอ่ะ30 เม็ดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่และพี่แสบนะคะรวมถึงคุณพ่อขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ